ครับต้อนรับเข้าสู่ Go and Flow อ้าววันนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เราก็ มาทำคลิปกันที่นี่ ซึ่งจะบอกว่าแต่ละคลิปที่ทำเนี่ยคือ เป็นคลิปที่ผม ชอบจริงๆนะครับ และอยากทำจริงๆ ถึงจะมา เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้มาบ่อยๆ มาเป็นงวดๆเดือนละประมาณเดือนละหน นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดชอบหน้าผม สนใจเรื่องราวของผมนะครับ ช่วยกด subscribe like แชร์ให้กับ Go and Flow ด้วยนะครับ วันนี้ มาที่สถานที่ที่หนึ่งเป็นอู่แหละนะครับ อู่ซึ่งทำรถ ที่มีความผูกพันกับผม มายาวนานนะครับ ก็คืออู่โกดัง แปดสิบแปด อู่นี้นะครับก็มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Honda Civic อี เอฟ อ่า อี เอฟ มันเกี่ยวอะไรกับผมนะครับ ก็เป็นรถที่เป็นชื่อผมคันแรกในชีวิตนะครับ ในที่อเมริกาก็ ซื้อมารุ่นหนึ่งเป็น Civic เอส ไอ Hatchback หรือ Civic อี เอฟ สามประตูบ้านเราที่เขาเรียกกันนะครับ ก็มีความผูกพันกับรถคันนี้มานานนะครับ แล้วก็ใช้งานมันค่อนข้างเยอะ สามปีครึ่งเนี่ย น่าจะวิ่งไปแสนหกหมื่นกิโลอ่ะประมาณแสนไมล์ก็เรียกว่า ลำบากตากตำกับมันนะครับ เสียเงินแต่งอดข้าวอดน้ำแต่งรถคันนี้มาก็ใช้ชีวิตอยู่กับมันมาค่อนข้างนาน ก็มาเจออู่นี้นะครับ ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านรถ อี เอฟ มาก และเห็นทำออกมาหลายคันละ ก็เลยอยากจะมาดู เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปคุยกับเขาดีกว่านะครับ เจ้าของอู่โกดัง แปดสิบแปด นะครับ ชื่อเขาชื่อบังฟิก นะครับ ตามเลย เอาสวัสดีครับบังฟิกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้รบกวน
ครับ
มา ดูเยี่ยมชมอู่หน่อย
เยี่ยมชมอูหน่อยได้เลยได้เลยอยากดูอะไรได้เลยเดี๋ยวดูแหละ
เพราะว่า ก็นะเห็นทำ อี เอฟ อยู่
ใช่ครับผม
เห็นตามสื่ออื่นด้วยแหละ
ใช่ครับผม
นะครับที่ก็ เห็นทำมาหลายคัน
ครับ
ก็เลยสนใจอยากมาดู เพราะว่าก็มีความผูกพันกับ อี เอฟ เหมือนกันทั้งคู่
อ๋อ
ใช่ไหม ฝั่งของบังฟิกมาก็ใช่ไหมบังฟิกรถคันแรกป่ะหรือ
<laughs> มันมีความในใจ ใช่ ใช่ครับใช่รถคันแรกครับผม
ใช่ไหม อ่าเหมือนกันเหมือนกัน
ใช่
นั่นแหละก็เลยมาดูหน่อยว่ามี
ได้เลยเดี๋ยวดูคันไหนเดี๋ยวผมอธิบายให้ก็คือ
โอ้
แปดสิบ เนี่ยมันมีไม่ได้มีแค่ อี เอฟ ซี เอ็กซ์ มันมีอีกหลายรุ่นนะครับที่เพื่อนๆยังไม่รู้ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูกันไป
อ่า ครับ อ่า
ทีละคันไป
แล้วทำไงถึงมาทำ
ก็ทำไมถึงมาทำเหรอแรกเริ่มเนี่ยผมก็ทำ
โอ้ เป็นช่างอยู่แล้วป่ะเป็น
เป็นช่างครับผมเป็นช่าง เมื่อก่อนก็ทำรถตอนเด็กๆอ่ะมันทุกคนนั่นแหละเราก็เป็นช่างเด็กอู่นะก็ชอบซ่อมชอบรื้ออะไรกันทีนี้ผมก็ได้ไปซ่อมรถให้กับอาคนหนึ่งนักการเมืองแล้วกันนะไม่ต้องพูดถึงก็ได้
อ่า อ่าครับ อ่าโอเค
เออแล้วเขามี Civic อี เอฟ สี่ประตูเนี่ยมันก็เลยแบบเฮ้ยทำไมรถรุ่นนี้มันมันเฟี้ยวจังเลยมันแบนเลยมันโหลดนะล้อ
อ่า
บี บี เอส ชุดหนึ่งยุคนั้นนะนะเหมือนเตารีดเลยเป็นแบนนะเขาจะเรียกเตารีดไง
อ่า อ่าแบนแบนเลยอ่า
เราก็เลย ผูกพันกับตรงนั้นมาจนแบบว่าเราก็ผันตัวเองมาเป็นทหารรับราชการไปทำนู่นทำนี่มาสุดท้ายมันไม่จบมาจบที่ความเป็นช่างเพราะว่าเราชอบด้วยส่วนตัวทีนี้ทำไงอ่ะเราจะเอารุ่นอะไรที่มาเป็นจุดขายเรา
อ่า อ่า
อี เค อี จี แล้วเขาก็ทำกันหมดแล้วเราอยากมีรอยเท้าของเราเองไม่อยากเดินตามใคร
อันนี้มีมีมีความคิดทางด้านการตลาดเยอะด้วยนะ
ใช่ผมไม่อยากเดินตามรอยเท้าใครผมก็เลยเอารถในความฝันในวัยเด็กที่เราชอบผูกพันนี่แหละเอามามีตังค์อยู่สี่หมื่นเว้ยซื้อรถมาได้มาสองหมื่นสองตอนนั้น
อ่า อ่า โหตอนนี้สองหมื่นสอง
ใช่ได้มาตอนนั้นได้มาสองหมื่นสอง
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณสามหมื่น
ใช่ใช่มันก็ไหลไปเรื่อยแล้วแต่แต่ตอนนั้นผมได้มาเดิมๆไงก็ได้รถมาคันแรกเลยสองหมื่นสองเหลืออีกหมื่นแปดผมก็ซื้อเครื่องมือเลย ก็จากก๊อกก๊อกแก๊กเองตอนนั้นยังไม่มีอู่ทำข้างๆบ้านเอาแล้ววันหนึ่งเออพอเขาเห็นเราทำได้แล้วค่อยๆส่งงานส่งงานมาเรื่อยเราก็เลยเออเราต้องมีอู่ของเราเองแล้ว
อ่า อ่า
นั่นแหละเราก็เลย กัดฟันทำอู่ของเราขึ้นมา ครับ
ไอ้ทำอู่ได้กี่ปีแล้ว
ทำอู่นี่มาประมาณถ้าเป็นของผมเองแบบ จดทะเบียนอะไรถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ประมาณ
อ่า
สี่ห้า ปีแต่ก่อนหน้านี้ใช่ก่อนหน้านี้ก็ทำมาก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับผมแต่ชื่อนี้ที่เป็นโกดังแปดแปดก็คือ
ชื่อนี้เลย
Civic แปดแปดนี่แหละ
อ๋อพี่ดูดูซอยก็มันสามสิบแปด
สามแปดผมชอบเลขแปดเนี่ยมันไม่มีวันที่สิ้นสุดไง <laughs> ใช
เออมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับแปดแปด อ่า Infinity โอเค
่
ได้ ก็คร่าวๆนะคงคนอื่นคงถามเรื่องเรื่องประวัติเยอะนะ <laughs> วันนี้มาดูดีกว่าตื่นตาตื่นใจเห็นบางฟิกพาเอารถมาให้ดูเต็มไปหมดเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ได้ <laughs> เอาคร่าวๆพอ ผมมาดูเอามาให้ดูหลากหลายบางทีเพื่อนๆเคยเห็นแต่สี่ประตูบ้านเราไม่เคยเห็นว่าเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีโฉมท้ายล่าที่เป็น
อ่า
crx มีท้ายตัดที่เป็น อี เอฟ เก้า นะ แล้วแตกแยกออกไปอีก
อืม
จากพวก อี เอฟ crx เนี่ยมันก็จะมีพวก Integra มีเป็นโฉม อี เอมีเป็น City มีอะไรอีกหลายเรื่องเลยครับผมก็เดี๋ยววันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆทีละตัวเราไม่ได้เอามาเยอะมาก
อ่า ได้ เราไล่จากใกล้ๆตัวก่อนเลยดีกว่า
เอาไล่ๆจากใกล้ๆตัวก่อน
นี่เลยดีกว่าสวยมาก
อ่ะ ครับผมอันนี้เป็นรถผมเองครับเป็น Honda crx เอ่อ Mugen ครับ
อันนี้ อี เอฟ แปด
ใช่เป็น อี เอฟ แปด ครับผมคันนี้ผมทำคอนเซปต์เดียวกับในแคตตาล็อก Mugen เลยที่เขาทำออกมาในโปรชัวเลยก็เป็นสีนี้ล้อนี้พวงมาลัยนี้อะไรต่ออะไรอย่างนี้หมดเลยครับ
อืม ไอ้พวงมาลัยนี้หมายความว่าพวงมาลัย
พวงมาลัย Mugen ครับผม
มิกกี้เมาส์เปล่า
ไม่มิกกี้เมาส์ครับถ้าเกิดรุ่นนี้ในแคตตาล็อกเขาจะไม่เป็นเม็ดมิกกี้เมาส์จะเป็นเอส
<laughs> อ๋อ มีว่ารุ่น
ดับเบิลยู สี่ ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็อยู่ประมาณประมาณสามหมื่น
อ่า โอ้ดูดูเนี้ยบเลยนะ
ก็พยายามจะแข่งให้อยู่ในไอ้ตามทำให้อยู่ในแคตตาล็อกไม่อยากให้มันแหวกออกมาเพราะว่ารถพวกเนี้ย
รถ นะ
มันจะมีราคาก็แต่เมื่อมันแต่งให้อยู่ในยุคของมันนะมันจะไม่แว้นจะไม่อะไรเงี้ย
อืม
ผมว่ามันมีราคาในตัวของมันเองแล้วแหละ
เอ๊ะปกติที่นี่รับทำ
ก็คือทำหมดทุกอย่าง
ทั้งหมดเลยป่ะ
restore ทุกอย่างเลยตั้งแต่เครื่องช่วงล่างสีภายในทุกอย่างเลยครับอารมณ์อะไรผมจัดให้ได้หมดเลย
อ่าอันนี้คือรถโชว์เลยสีก็เงาแวบ
อ่า ใช่ ครับ
แล้วนี่อะไรต่อไปครับรถลูกค้า
อันนี้ก็เป็นรถลูกค้าครับคันนี้เป็น อี เอฟ อี เอฟ เก้า ครับกำลังขึ้นให้อยู่
เป็นลูกค้าทำสีแปลกๆแล้วก็มีอะไรกับสีนี้
อ่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
สีมันไม่เทาก็ฟ้าไม่ฟ้า
ใช่ใช่มันเป็นเอ่อเหมือนกับว่ามันเป็นโทนสีของเมืองนอกครับมันจะมีสีนี้ออกมา
มีเหรออ๋อ
ใช่ครับ ถ้าบ้านเราจะเป็นสีเงินไปเลยเป็นฟ้าไปเลยแต่อันนี้มันเป็นเหมือนมันผสมกันนะครับผม
อืม
ก็ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง
สวยสวยนี่ครับคือ
ใช่
แรกๆนะของการ restore
ใช่ใช่รุ่นแรกพอเราเริ่มทำเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันก็จะขึ้นเป็นลำอย่างนี้แล้วครับ
เนอะ ผมจะข้ามๆไปหน่อยนะพอดีเห็นข้างหลังอยู่มีอะไรน่าสนใจบ้างไหม
ครับ อ๋อได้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 
มีอะไรที่แบบหายากๆบ้างไหม
มีอะไรหายากก็จะเป็นพวก
เพราะไหนๆมาแล้วขี้เกียจเดินไปเดินกลับไปกลับมา
เอ อ ไม่ค่อยมีมากแล้วก็มีนิดๆหน่อยๆแล้วกันก็มีพวกล้อพวกอะไร
เออ อะไรที่คิดว่าเป็นโซนที่มีค่าที่สุดของร้านไอ้ของอู่
โซนที่มีค่าที่สุดของอู่ <laughs> ก็จะเป็นแถวๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็
อ่า
มันก็จะ เอาไปใส่รถแล้วบ้างอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้วางไว้ข้างนอก
อ่า
มันก็จะรกๆหน่อยอู่ผมมันเล็กหน่อยเนาะ
อ๋อ
<laughs> ว่ากันนะ
เอ้ย แต่ต้องแต่ต้องยอมรับนะเป็นอู่ที่รักษาความเป็นความเป็นระเบียบได้เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างพวกหน้าตัดศอกอะไรผมก็จะแยกไว้ข้างนอก
เนี่ยดูกองกองไว้ โอ้ยมีซุ่มอยู่ข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่ใช่อันนี้เป็นพวกหน้าตัดศอก
โอ้โห
อี เอฟ เก้าพวก
อ่า
ท่อพวกล้อพวกอะไรเงี้ยมีข้างหลังอีก
อ่าผมเพิ่งขายไอ้เจ้าของรถคันนี้ไปเนี่ยแต่สอง
แล้วก็แยกไว้ อ๋อ อ๋อ
สองอัน
ครับ
เก็บไว้ตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้
อืม
โอ้โห
ใช่ก็เดี๋ยวพาไปเดินไปดูรุ่นอื่นบ้างบางทีเพื่อนๆสงสัย
อ่ะ อ่ะนี่นี่อ่ะต่อมานี่ดีกว่าใกล้ๆก่อน
อ่าอย่างเนี้ยเป็นก็เป็น อี เอฟ เก้า ที่ทำแบบสมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย อี เอฟ เก้า อี เอฟ สาม ต่างกันยังไง อี เอฟ เก้า อี เอฟ สาม ต่างกันที่ไฟหน้าไฟหน้าเนี่ยมันจะไม่ได้อันนี้ อี เอฟ เก้า เขาจะแหลมไงแต่ถ้าเป็นสามเนี่ยมันจะตัดลงมาอย่างนี้ไฟในกันชนก็จะเป็นเล็กจะไม่ได้ยาวแบบนี้นะฮะ อ่า
อืม
วิธีสังเกตง่ายๆดูเผินๆแล้วไม่รู้ครับใกล้เคียงใช่ใช่ไม่เหมือนกันเลยครับ
ว่าดูเผินๆนี่คือ ไม่รู้นะ เพราะว่าฝากระโปรงก็ใช้ด้วยกันไม่ได้อะไรไม่ได้เลย
อืม
อ๋อ นี่โตโยต้าเอ้ยฮอนด้า Today
อันนี้อันนี้เป็น Honda City City จีเอ
City อ่ะ City กับ Today มัน
ไม่เหมือนกันครับคนละรุ่นกันครับ
คล้ายๆวะไม่เหมือนกัน
City มันจะมี จี เอ หนึ่ง จี เอ สอง
อ่า
อ่า
โอ้นาดิซิกมากนะมีสปอยเลอร์หลังด้วย
ใช่บางทีก็ custom บ้างอะไรบ้าง <laughs> ล้อเลยก็เอาให้อยู่ในยุคของเขาอะครับผม
โอ้ อืม
อันนี้รถผู้หญิงใช้ก็คือ เน้นสีสันหน่อย พวงมาลัยก็นะยุคยุคยุคนั้นยุคนั้นนะ
อ๋อ เกียวโต้เกียวโต้ เออ two-tone ด้วยนะ
ใช่ครับผม ยุคนั้นรถต้อง two-tone นะ ยุคแปดสิบเนี่ย
นี่รุ่นอะไรครับนี่รุ่นอะไรเนี่ยนี่รุ่น
<laughs> อันนี้ตัวยุ่งเลยตัวยุ่งเลยตอนนี้
น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะตัวอ้วนเนี่ย โอ้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ่า ใช่ มอไซค์ก็แปดสิบเหมือนกันครับ <laughs> ส่วนใหญ่ผมชอบเล่นรถเก่าๆอ่ะ มันไม่เหมือนใครดี
เนอะ รถใหม่มันซ้ำซาก
ใช่บางทีเราเห็นเขาตรงนู้นตรงนี้แล้วอืมมันก็เบื่อ
มันคล้ายๆกันมันไม่มีอะไรมา ไปมุมไหนดีเนี่ย
ใช่ใช่
ไปไกลๆก่อนไป
ไกลๆก่อนก็ได้ ไปดูตั้งแต่หัวนู่นมาก็ได้ครับ
อ่า
อ่า
นี่มีคันหนึ่งนี่ผมก็ผูกพันเหมือนกันนะ อินเทก้า
อินเทก้า <laughs>
อันนี้คือแอคคูล่ารุ่นแรกของอเมริกานะ
ใช่อาคูล่าอินเทก้าเลยครับ ถ้าเป็นอยู่ในอเมริกามันจะเป็นเอ่อ เอ วี หนึ่ง แต่ถ้าเกิดมาอยู่ฝั่งญี่ปุ่นจะเป็น
อ่า
ดี เอ หนึ่ง ละ
เดี๋ยวนั้นแอคคูล่าเปิดตัวในอเมริกาก็ใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ผลิตขาย
ใช่ คือผมจะบอกว่ารถในยุค แปดสิบ ในยุคนั้นน่ะเวลาเขาทำออกมาเนี่ยเขาจะทำออกมาที่มันแบบ ใกล้ๆเคียงกันแข่งกันไฟ pop-up ก็ต้องไฟ pop-up เหมือนแปดหกก็
อ่าเหมือนเหมือนกัน
pop-up ใช่ไหมซาวน่าก็ pop-up
นี่เหมือน Accord ก็มี
ใช่แอคคอร์ดก็ pop-up เขาจะทำออกมาแต่ละค่ายเนี่ยให้มาใกล้เคียงกันหมด
แต่ยังไงก็รถสมัยนี้ก็ยังน่าเบื่อกว่าสมัยก่อนนะถึงเมื่อก่อนจะคล้ายๆกันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่มันก็ยังมีมันมีเสน่ห์ของมัน
มันมีมนต์เสน่ห์ของมันใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หายาก
เนี่ย อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องเปลี่ยนไหมครับ
อันนี้เป็นเครื่อง แซด ซี Twin Cam ครับ
โอ้เครื่องเดิมเลยเหรอ
อ่า
เครื่องเดิม
คือต้องการอยู่ในคอนเซปต์ <laughs> ของมัน
อ่า
ไม่อยากให้มันออกไปนอกไกลมาก
หาไม่ได้นะหายากนะคันนี้นะหายาก
ใช่หายากมาก
หายากอันนี้อันนี้
อืม อันนี้เป็น อี เอส เก้า ครับ อี เอส เก้า เป็นรถนำเข้า
อ่า
อ่า ก็จะอารมณ์เดียวกับพวก
แต่เครื่องเครื่องแคมเดี่ยวอยู่
ใช่ อารมณ์เดียวกับสี่ประตู
อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิด อี เอฟ สอง อี เอฟ สอง มันจะเป็นหน้าอย่างนี้แต่มันจะเป็น body
อ่านี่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  อี เอฟสอง
body สี่ประตูแล้วก็เป็นไฟหน้ายาวเป็นชิ้นเดียวกันอันนี้คืออีเอฟสอง
นี่มีกระจังหน้าด้วย อี เอฟสอง
ใช่ใช่
มันจะไม่เหมือนกับสี่ประตูทั่วไป
ใช่แล้วก็จะมีพวกคิ้วโครเมียมอะไรของเขาเนี่ยครับจะไม่เหมือนกับพวก อี เก้าศูนย์แปดแปด อืมอันนี้คือ เอฟสอง
อืม อ่า
อ่าส่วนนี้ก็คือคันนี้ก็คือเต็มหน่อยคันนี้เป็น อี เอฟ เก้า เนี่ยก็จะมีของแล้ว
เนี่ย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 เมื่อก่อนผมมีไอ้นี่ใส่นะ
อ่า คาดเอวนะ
แล้วไปจอดที่ปั๊มก็ต้องวางแฮมเบอร์เกอร์วางน้ำวางอะไรพวกนี้นั่งกินกันหลังปั๊มนะ
<laughs> ใช่อันนี้ก็เป็นของ rare item อีกชิ้นหนึ่งที่หายาก
ผมสมัยโน้นเชื่อไหมไปได้จากอินโด
อือหือ
อินโดนีเซีย
ครับ
ซื้อมาใส่ สมัยปีนู้นอะ
ครับ
บ้านเราไม่มี
หายากใช่ใช่หายาก
เพราะอินโดมีรถรุ่นนี้อยู่คันนี้รถ รถแท้
ใช่คันนี้เป็นรถแท้ครับ
ขายป่ะได้ขายป่ะ
ขายครับผม
อ๋อ กิฟเลยนะข้างในอ่ะ
ใช่
โอ้โหเครื่อง บีสิบหก
ฟัง
แล้ว
ใช่เครื่องเดิมเขาเลย อันนี้เป็นอันนี้เป็นขับซ้าย
อ่าอันนี้ขับซ้าย
ใช่
ภายในสีฟ้า
สีฟ้าครับผม อันนี้มันจะจะซิ่งซิ่งหน่อย
อ่า มี roll bar ด้วยคันนี้มีมี roll bar
ใช่ครับ อันนี้เมื่อก่อนเป็นรถแข่งเก่าแล้วผมเอามาทำเป็นเป็น
รถแข่งที่ไหนอะพวงมาลัยซ้ายมีใครเอามาแข่ง
ฮะ มีครับมีครับเมื่อก่อนเขาวิ่ง
เหรอ
circuit เล่นอยู่ไงคันเนี้ย
เมืองไทยเนี่ยนะ
ใช่ครับทะเบียนเลขหนึ่งตัวเดียวไงเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ นี่นี่ของแปลกจริง
อ่าของแปลกอันนี้เป็นเอ่อ Civic อี ดับเบิลยู อี ดับเบิลยู ก็คือตัว
อืม
อี เอ น่ะแต่เป็นโฉมแวกอน อ่า
อันนี้
ขับซ้ายเหมือนกันคันนี้
อันนี้พยาบาลที่โรงเรียนใช้อยู่สีนี้เลย
แล้วโอ้
สมัยเรียนอยู่
อืม
แต่รถบ้านนะ
ใช่ใช่
โอ้พวงซ้ายเหมือนกันนี่
ชุม พวงมาลัยซ้ายครับคันนี้รถแท้ครับ ส่วนใหญ่รถที่อู่จะเน้นรถแท้
มานี่
อันนี้อันนี้จะเป็น
อี เอฟ
อี เอฟ สาม แล้วแต่ผมทำให้เป็นสเปคอเมริกา จะได้มีที่ฉีดไฟหน้าเวลาหิมะเกาะครับจะมีจุกฉีดหิมะ
อ๋อ คันนี้ยังทำไม่เสร็จนะ
อ่ายังไม่เสร็จครับนี่อยู่ในขั้นตอนรอทำอยู่
อ้าวนี่อีกคันหนึ่งนี่สุดยอดอี
อ่าอันนี้มันเป็นอีเอ
เอ
อ่าตัวนี้แหละ Wonder นี่แหละตัวช่างสร้างชื่อให้ Honda Civic
ก็คือสามประตู สามประตูก่อน อี เอฟ
ใช่ก่อน อี เอฟ นะคือตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวสร้างชื่อเขาเลย
อันนี้ถ้ามารุ่นท็อปสุดก็เป็น แซด ซี แคมคู่
ใช่เป็น แซด ซี Twin Cam ครับตัวนี้ จะมีตั้งแต่คาบิลแคมเดียวแคมเดียวหัวฉีด แซด ซี แซด ซี Twin Cam <laughs> มีหลายตัว
หายากมานะไม่ค่อยเห็นนะ
ใช่ใช่ สี่ประตูบ้านเราก็ประมาณเนี้ยแต่คือมันสามารถเอาไปแบบ แล้วแต่นะว่าใครจะปรุงแต่งกันแบบไหนมันหลากหลากหลายนะจะ racing ก็ได้จะฝัดก็ได้
อันนี้ก็ใช้ถุงลมป่ะ
หรือว่าจะ stand ก็ได้ครับ
คงไม่ได้ขับมาอย่างนี้แล้วนะ
อันนี้เป็นถุงลมครับผม
<laughs> โอ้
คันนี้เป็นถุงลม
อันนี้ก็สีสวยมากนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะซิ่งๆหน่อยคันเหลืองนี่
อ่า สี่ประตูก็รับทำรับทำหมดเลย
รับทำหมดเลยครับผม
นี่แต่คันนี้ดีกว่าคันนี้ผมเดาว่าเครื่อง
ใช่ คันนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือผมจะบอกว่านี้ คันนี้คือ อี เอฟ สาม ที่เป็นเป็นตัวพิเศษก็คือจะเป็นฝาโหนกเนี่ย
อ่าพวกเครื่องแซด
อ่า
ซี ใส่เข้าไป
ใช่ใช่ตัวฝาตัวเนี้ยมันจะทำมาแค่ฉลองในในปีของเขาที่ผลิตมันจะมีออกมาน้อย อ่า เห็นไหม
อืม
ไฟเนี่ยครับมันจะต่าง อี เอฟ เก้า แบบที่ผมบอกเป็นจะเป็นไฟสั้น
อืม นี่เนี่ยอันนี้เหมือนไฟผมอ่ารถผมไฟอย่างนี้เอ้ยไฟคล้ายๆอย่างนี้แหละ
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า
อืม อันนี้ก็จะเป็น crx ที่เป็น
แบบรถสวยๆนั่นเลย
part เดิมอย่างของผมเป็น part Mugen และอันนี้คือ part เดิมของเขาเลย ของ crx เลย
เออไอ้นี่ไอ้เบาะหนังพวกนี้มันสายยุโรปป่ะเหมือนยุโรปมันมีพวกเบาะหนังเยอะ
เออจริงๆคันเนี้ยมันเป็นภายในดำแหละแต่ลูกค้าต้องการให้ทำเป็นตัวพิเศษมามันจะมี crx ที่เป็นตัว
อ๋อไปหุ้มใหม่ อ๋อ
Exclusive อะครับ
อ่า
อ่าเป็นสเปคเหมือนแบบว่าให้นักธุรกิจขายให้ประมาณนั้นนะเขาจะเป็นภายในแบบว่า
อ๋อ แต่นี่แต่นี่ทำทำทำใหม่ใช่ไหม
ผู้ดีหน่อยอ่ะอ่า ใช่นี่ผมก็ทำให้ใหม่แต่ยังไม่เรียบร้อยดี
โอ้ ดูดีมีฐานะนะคันนี้นะ
ใช่อ่ะมันก็ดูดูดูแพงขึ้นอ่ะ <laughs> พอมีภายในแล้วมันดูดูผู้ใหญ่ขึ้นหน่อย
โอ้อะไรพร้อมที่นี่
อะไรพร้อมครับผมก็ครบ
เครื่องแซด ซี ยังมีขายอยู่บ้างวะ
แซด ซี Twin Cam ยังพอมีหาได้อยู่ครับผม
เหรอ
แซด ซี Twin Cam บี สิบหก เอ Tech เล็กอยู่ในยุคของเขายังหาได้
แซดซีนี่ราคามันขึ้นไปสูงยัง
แซด ซีราคาอยู่ประมาณ
หาไม่ค่อยได้
สองถึงสามหมื่นแล้วแต่สภาพใช่ครับ
ก็ไม่แพง
แซด ซี Twin Cam นะครับ ส่วน บี สิบหก Tech เล็กก็จะอยู่ประมาณ สี่หมื่น ขึ้นไปยัน ห้าหมื่น แล้วแต่สภาพ
แต่ส่วนใหญ่เป็นเครื่องญี่ปุ่นปะหรือที่ราคาเนี้ย
เครื่องญี่ปุ่น เครื่องบ้านเราก็มีครับ และเครื่องบ้านเราก็ราคา drop ลงมาอีกหน่อย
ลงมาหน่อย อ๋อเครื่องญี่ปุ่นก็ยังหาได้อยู่
เครื่องญี่ปุ่นก็มี ยังหาได้อยู่ครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็ผมจะ contact ไว้หมดเลยทั้งฝั่งอเมริกา ฝั่งญี่ปุ่น อินโดนีเซีย มาเล คือเวลาเราเล่นรถพวกเนี้ยเราต้องดูก่อนว่าเขาส่งไปขายที่ประเทศไหนเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราถึงจะไปสามารถจะหาอะไรมาได้
อ่า ไอ้ยึดอยู่ อี เอฟ สามประตูเนี่ยพอไปประเทศเพื่อนบ้านนี่มันราคาแบบ
ครับ
ตกป่ะไม่รู้เดี๋ยวมีมีเห็น
หมายหมายถึงว่ายังไงฮะ
เห็นบอกอยู่อินโดมีอ่าที่อินโดตอนนี้ราคามันตกป่ะ อี เอฟ สามประตู
ไม่ครับสามประตูเนี่ยเป็นอะไรที่สากลมันบ้ากันทั่วโลกเลย
อ๋อมันก็ไปด้วยกันหมด
ใช่ใช่แต่คือถ้าอินโดเนี่ยบ้านเขาจะมีสามประตูเยอะกว่าสี่ประตู แต่บ้านเราสี่ประตูเยอะกว่า
อื
อ่าเขาจะสลับกันอย่างนี้
ม อะไรใน อี เอฟ สามประตูที่หายากสุด
อะไรนี่ เอฟ สามประตูที่หายาก ต้องบอกกันว่าเป็น part หรือว่าภายในหรือว่าอะไร <laughs> มันหายากทั้งหมดเลย
โอ้โหคิ้วอะคิ้ว
ใช่
คิ้วยาง
พวกคิ้วคิ้วคิ้วกันกระแทกเนี่ยก็หายากเหมือนครับผม
ขอบยาง
ใช่ขอบขอบยางยางกระจกขอบ
กระจก
ยางขอบกระจกหน้าเนี่ยยังพอมีให้เบิกอยู่
อ๋อเหรอ
ใช่
ยางขอบประตูอะ
ยางขอบประตูเนี่ยแหละครับหายากยางขอบประตูไม่มีให้เบิก
ใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นคิ้วรีดน้ำยังมีใช่
เนี่ยนะ ยากมาก
คือเวลาเราเล่นรถรุ่นเนี่ยผมจะศึกษาก่อนว่ามันถูกพัฒนามาจากรุ่นไหน แล้วเราถึงจะนำอะไหล่รุ่นนั้นมาใช้ด้วยกันได้
ขนาดตอนปีไหนวะ
บางสิ่งบางอย่างมันต้องบิ้วเอาบ้าง
ขนาดยี่สิบปีที่แล้วอ่ะผมทำคันหนึ่ง
ใช่ ครับ
คิ้วเคิลอ่ะผมไม่รู้สั่งจากที่ญี่ปุ่นยังไง
ครับ อืม
สั่งจากอเมริกาแทน
อ๋อ <laughs> โดนค่าส่งเลย
ไอ้บอยนี่เขาไม่ ไม่ไอ้บอยไปหิ้วกลับมาให้
อ๋อ
แต่สั่งเอาโดนไปหกหมื่นของใหม่เบิกเบิกห้างหมดเลยนะคิ้วรอบคันเลยนะคิ้วยางอ่ะ
อืม ครับ อืม
แต่ตอนหลังเพิ่งมารู้ว่าเออถ้าสั่งญี่ปุ่นตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสั่งญี่ปุ่นสั่งไง
ใช่ใช่
แต่ตอนนี้คงแพงอีกหาไม่ได้อีก
ใช่ครับผม ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันสากลแล้วมันเล่นกันทั่วโลกแล้วครับ
ราคาเฉลี่ยรถ
ราคาเฉลี่ยรถ
ตอนที่เขาขายขายกันมันมันคิดว่ามันมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
ถ้าเกิดเป็นรถแท้เนี่ยเราต้องต้องมีเจ็ดหลักอยู่แล้วครับผมต้องมีล้านอยู่แล้ว ถ้าเป็นรถแท้นะรถแท้
เกินล้าน
เอ่อประมูลกรมศูนย์แจ้ง
อ่า
จดสามสองอะไรเงี้ยทะลุล้านกันหมดทุกคันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นรถที่แบบว่าเอามาแจ้งจดดัดแปลงเสียสรรพสามิตในประเทศไทยก็ยังอยู่หลักแสนอยู่ครับ
อืม อ่า อ๋อ
อ่า
มันแล้วคุณภาพมันต่างกันไหม
คุณภาพต่างกันมันอยู่ที่ความชอบอะช่างไทยมันเก่งกันทุกคนอยู่แล้วครับ
ส่วนใหญ่คนทำ อืม
บางทีมันทำให้เหมือนเป็นรถแท้เลย <laughs> ยังได้เลยบางต่อรถจนเก่ง
อ๋อดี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 
อืม ใช่
โอ้ บางทีพูดอะไรไม่หมดนะเพราะว่ามันมีเยอะ
มันมีเยอะนะ
แต่เอางี้ดีกว่าใครสนใจอ่ะ มาที่นี่เลย
ครับ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้
ได้เลย
นะหรือกดไปที่กาลาดเอ้ยโกดังแปดแปด
ครับผมโกดังแปดแปดแล้วครับผม
นะครับ
ครับ
ก็ติดต่อบางฟิกมาเลยมาดูมาซื้อมาถามว่าคันไหนขายไม่ขายอะไรก็
ใช่ ใช่ครับ
เชิญได้เลย
เชิญได้เลยหรือใครอยากจะ
นะ
restore รถ อยากจะเอารถคุณแม่ที่เคยนั่งไปเรียนในสมัยเด็กๆเนี่ยกลับมาชุบชีวิตให้ใหม่ให้มันโลดแล่นได้อีกครั้งนึงก็ติดต่อเข้ามา
สี่ประตูก็ได้นะสี่ประตูเออสี่ประตู
คุยกันได้สี่ประตูส่วนส่วนใหญ่รถสี่ประตูที่จะเอามาบิ้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นรถแบบในวัยเด็กที่เขาเคยนั่งไปเรียนหนังสือ
อ่า
พอวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่แล้วเขาก็อยากจะได้รถคันนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ เห็นไหมมีคุณค่าทางจิตใจ
ส่วนใหญ่หลักๆลูกค้าจะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยครับ
นะ
มันมีคุณค่าทางจิตใจครับราคาไม่เกี่ยว
ใครว่ายุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ไม่ดีนะ
ใช่ใช่
รถคนสมัยเนี้ยยังย้อนกลับไปเพลงเพลิงกลับไปฟังยุคแปดเก้าศูนย์ทุกอย่างกลับไปฟังหมด
ครับ ถูก ใช่ บางทีที่เล่นเล่นรถเนี่ยเล่นรถเก่าไม่ใช่ไม่มีตังค์นะครับ เอส แอล เค กับอะไรขับมาเอารถมาส่งให้ผมทำถามพี่ขับตรงนั้นดีอยู่แล้วทำไมไม่เอา บอกอ๋อผมอยากได้คืนวันเก่าๆครับคืนมา
เออ
มันก็เนาะ
นะผมก็อยากคืนมาเก่าอีกสักรอบหนึ่งนะ
<laughs> เชียร์เลยครับผม
เดี๋ยวรอรอบังฟิกขายพวงมาลัยซ้ายอยู่
<laughs> ได้เลย
<laughs> นะ
<laughs> ได้เลยยินดียินดี
นะเพราะผมพวงมาลัยซ้ายก็คิดว่า พอดีพวงมาลัยขวาผมก็ทำมาหลายคันแล้วล่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็สุดท้ายก็อยากจะนะถ้าไม่เกิดกิเลสถ้าไม่ถ้าไม่เห็นถ้าไม่เห็นคันนี้ก็ไม่เกิดกิเลสนะเรื่องพวงมาลัยซ้ายเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ ใช่ใช่คันนี้น่าจะหนึ่งเดียวในไทยนะที่ถูกต้องเรียบร้อยหมดนะครับผม
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอโอกาส
ครับ เดี๋ยวหลังไมค์มาคุยกันได้ไอ้ราคา <laughs> ได้ครับผม
หน้ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> นะ ก็ยังไงฝากอูโกดังแปดสิบแปดไปด้วยนะครับใครสนใจ
แปดแปด ครับผม
อี เอฟ Honda รุ่นไหนก็แล้วแต่
ทักมาคุยกันได้ครับผม
รุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ มานั่งคุยได้เผื่อช่วยกันหาอะไหล่ช่วยกันทนุบำรุงมันให้กลับมาใช้งานแล้วก็สวยงามได้อย่างเดิมนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ ครับผม
โอเคก็ สุดท้ายไม่มีอะไรครับวันนี้มา สะใจแล้วนะครับได้มาเจอ
<laughs>
บังฟิกแล้วมาดูรถ
ครับ
นะที่ผมชอบ
ครับ
นะครับก็
ครับ
ยังไงก็คอยติดตาม
ได้เลย
episode หน้าว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกนะครับแต่ก็
ครับผม ได้เลย
เป็นนะผมชอบไปที่ที่ผมมีความผูกพัน
ดีครับ ดีครับผม
นะผมก็ได้ไปบ่อยๆนะ
ใช่ใช่
นานๆออก กองทีนะครับก็ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ ครับผม ฝาก
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม
กดดัง แปดแปดนะครับแล้วก็
<laughs> ครับผม
Go and Flow
ครับ
ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใน
ครับผม
episode หน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ